กล้าจะเชื่อไหม iPhone 18 Series อาจมีกล้องหน้าจอ ยี่สิบสี่ เอ็ม พี และ Face ID ซ่อนใต้หน้าจอบนรุ่น Pro ข่าวลือร้อนแรงเกี่ยวกับ iPhone 18 Series กำลังเผาขึ้นในวงการเทคโนโลยีด้วยข้อมูลที่น่าตื่นเต้นจากแหล่งข่าวชั้นนำ เช่น เจ พี Morgan และ จี เอส เอ็ม Arena ที่ชี้ว่า Apple อาจจะปรับปรุงกล้องหน้าจอให้ทั้งสาย iPhone 18 ให้มีความละเอียดสูงถึง ยี่สิบสี่ เอ็ม พี ซึ่งเป็นก้าวกระโดดจากรุ่น iPhone 17 Series ที่ใช้กล้อง สิบแปด เอ็ม พี และ สิบสอง เอ็ม พี บนรุ่น iPhone สิบเจ็ด อี แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดข้อมูลล่าสุดเปิดเผยว่า iPhone 18 Pro และ iPhone 18 Pro Max อาจจะมี Face ID ซ่อนใต้หน้าจอ Under Display Face ID ที่ช่วยให้หน้าจอมีพื้นที่ใช้งานที่กว้างขึ้น โดยไม่ต้องเสียพื้นที่สำหรับกล้องหน้าจอแบบธรรมดา ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ผู้ใช้หลายคนรอคอยนาน นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเพิ่มเติมเกี่ยวกับ iPhone โฟร์ และ iPhone Air สอง ที่อาจจะมีกล้องหน้าจอ ยี่สิบสี่ เอ็ม พี เช่นกันแต่ Apple ยังไม่ได้ยืนยันข้อมูลเหล่านี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งทำให้ข่าวลือเหล่านี้เป็นที่สนใจและน่าติดตามอย่างมาก แล้วคุณคิดยังไงบ้าง คุณคิดว่า iPhone 18 Series จะมีกล้องหน้าจอ ยี่สิบสี่ เอ็ม พี และ Face ID ซ่อนใต้หน้าจอจริงหรือไม่ และคุณคาดหวังอะไรจาก iPhone รุ่นใหม่ ขอเชิญชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นลงในการแสดงความคิดเห็นเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวคิดกันได้เลย อ้างอิง จี เอส เอ็ม Arena เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot gsmarena dot com slash interiphone สิบแปด และ n o t to credit certificate report underscore claims new เจ็ดศูนย์สองศูนย์แปด dot php วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก